จ๊ะเอ๋ ตาดำๆมาทำอะไรคะ ตาดำๆเด็กน้อยสองตัวมาทำอะไรคะ ตัวสีขาวชื่อบุญตานะคะ ตัวสีดำน้องบุญเติมนะคะ ตัวผู้นะคะ ตัวสีขาวนี่ตัวเมียนะคะ เดี๋ยวจะเฉลยว่ามาอะไร เดี๋ยวจะเฉลยว่ามาอะไรนะคะ ดูไปดูไปก่อน ดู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 เขาก็น่ารักดีนะคะ เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน ไออยู่ในนี้ แม่น้อยเอาน้องบุญเติมกับบุญตามาฝากไว้นะคะ เพราะว่าเขาไป เขาเข้าไปส่งอะไรเอกสารในเมืองแป๊บหนึ่งแล้วกลับมาเขาก็จะ เอาเด็กน้อยไปทำวัคซีนแล้วก็กลับบ้านเลยนะคะ อุ้ยน่ารักเหมือนกันนะคะ ดูเอออยากมาเล่นเหรอเอาออกมาออกมา ออกมาเล่นมา มา นี่เจ้าเจ้าตัวนี้จะดื้อนิดนึงอย่าทำน้องนะอย่าทำน้องนะอิงอิงห้ามทำน้องนะลูก ห้ามทำน้องนะ อย่าทำน้องนะถ้าใครทำน้องแม่จะตีเลยนะ นะห้ามทำน้องนะลูก อ่ะหนูหนูออกมาลูกมาโอ้ยเก่งมากเลยเจ้าตัวเล็กนี่ตัวเล็กสองตัวเนี่ย นะ โอ้ยเก่งมากเลยมาทำอะไรที่นี่นะ ดูน้องสมบูรณ์อยู่นะคะดูผิวพรรณดู เขาเหมือนกับ มีเจ้าของแล้วเขาโดนเอามาทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ไม่ได้ตื่นกลัวพี่เลยนะดูเล่นดูเล่นนะแม่แม่พาไปเล่นคอนโดแมวปะค่ะ <laughs> มาเล่นมาเล่น บุญตาบุญเติม แม่น้อยเอามาฝากไว้ค่ะเพราะว่าเขาไปส่งเอกสารในเมืองแป๊บนึงแล้วเขาจะกลับมา แล้วก็เอาไปฉีดวัคซีนแล้วก็กลับบ้านนะคะเพราะว่า ตอนที่เขามาเนี่ยคุณหมอยังไม่มานะคะก็เลยเอามาฝากไว้นี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยว เสร็จแล้วก็ค่อย รับไปฉีดวัคซีนแล้วก็กลับบ้านเลยไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมานะคะ อันนี้ น้องบุญตากับน้องบุญเติมนะคะที่ ที่แม่น้อยรับไว้เพราะว่ามีคนเอาไปทิ้งที่ท่อที่วัดเนาะ ก็ <laughs> เป็นยังไงบ้าง น้องน่ารักเหมือนกันนะคะดูผิวพรรณน้องแบบ ไม่ได้แย่นะคะไม่ได้แย่น่ารักมากเลย ไม่ได้แย่นะคะดูเราก็ไม่ได้ไม่ได้กลัวคนด้วยนะคะคุ้นชินไปหมดเลย ดูนะคะ ดู ดูสนใจอะไรโอ้ยปีนป่ายแล้วคะลูกโอ้ยอะไหนไหนไหนเจ้าเจ้าสีดำนี่ชื่ออะไรคะ โอ้สีดำนี่เป็นตัวผู้นะคะ น้องมีไข่แล้วนะคะ นี่บุญเติมหรือเปล่า บุญเติมกับน้องบุญตานะคะ ที่เป็นตัวเมียนี่น้องบุญตา น้องบุญตานี่ลายเหมือนกับไอ้แม่คำแก้วเลยค่ะ เหมือนกันเด้เลย ดูความซุกซนนะคะ เขาเป็นแมวเด็กเขาก็อยากรู้อยากเห็นนะคะซนเป็นธรรมดานะคะ ดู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  อย่าทำน้องนะลูก อย่าทำน้องลูก อย่าทำน้อง ทำน้องไม่ได้นะ ดูนะคะ ดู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  น่าจะเคยมีบ้านเนาะ ไม่งั้นก็ไม่คุ้นชินกับคนขนาดนี้นะคะ ดูดู โอ้ยอย่าไปเล่นอย่าไปเล่นตรงนั้น มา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  มั่วแล้ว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  จะเล่นที่ไหนดี จะเล่นที่ไหนดีนะ แม่จ๋า ให้มันกว้างขนาดนี้คะแม่ จะเล่นตรงไหนดี มันกว้างไปหมดเลยเหรอลูก มันกว้างไปหมดเลยเหรอคะลูกฮะ โอ้ยจะไปเล่นตรงไหนดี มันกว้างไปหมดเลยใช่ไหมลูกฮะ เล่นตรงไหนดีล่ะลูก เขาก็น่ารักนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ดูผิวพรรณก็ไม่ได้แย่นะคะ เพราะว่าโดนเอาไปมาปล่อยทิ้งเนาะ นั่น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 น่ารักน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ ดูสอดรู้สอดเห็นอยากดูนู่นนี่นั่นนะคะ ดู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  บุญตาบุญเติม ดูมีสีสันนะคะ ไปแล้วไปแล้ว เอารับเล็บรับเล็บรับเล็บ ไม่ได้มีแมวเด็กตัวเท่านี้เข้าบ้านนานแล้วนะคะ ดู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  แมวเด็กก็ซุกซนเป็นเรื่องปกตินะคะ โอ้ยน้องบุญตาอันนี้บุญตานะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ